พี่น้อง สามปันบ่ธรรมดา กุ้งตัวงามอีหลีเนาะ โอ้จักมือเห็นมาใส่กลางกลางคืนนี่เว้ย นี่เห็นเนาะ นี่ว่าเงียมันบ่หล่อนเนาะผมเลยมาใส่ ทิมทิมไว้ถืออีหลี นี่ พอผมไอ้ผสมเงีย ไว้แล้วผมจะไปใส่ให้น้องผมนะ ไปใส่ข้างคืนผมอยาก ผมอยากได้ปลานำ เพราะไอ้ผมกับไอ้ เงินก็อยากได้ล่ะ แต่อยากได้ไอ้ปลามาให้หมานำนะนี่ ผ่านผ่านฝากติดตามมาด้วยครับเด้อ สวัสดียามมาแรงครับ มายามกุ้งเนาะครับเนาะ ใส่สามอันใส่ได้สวยๆบางสามสี่โมงเลยพี่น้อง สิมากูไปใส่หมองไม้นะเพราะ เพราะว่าเงือ เงือมันเหลือนะพี่น้อง เงือมันเหลือไอ้ สามอันมันบ่หล่อนนะผมเลยมาใส่ทิมทิมไว้ ใครกลัวไอ้ทิมเงี้ยมันไป นี่พี่น้องอัน สามอัน มันนี่ก็ตัวงามๆดอกคันมีว่า เบิ่งเลย รุ่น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  วัน หนามีนะ หนามีอยู่นะเลย โอ้มีอยู่เว้ยพี่น้องมีอยู่ ยังว่ามีมีอยู่นะ เออใส่ได้อยู่นั่น เห็นเนาะ มันกลมเกินกับน้ำ อืม ถวยหน่อยนึงอยู่แล้วเว้ยไปเบิ่งอันที่สองครับนี่น้องอันหนึ่ง สามอันมันหมานเด้อ ยังจังยักบาทอยู่ ส่วน ถืออยู่พี่น้องอยู่ มันคือขี้ตุ่มเนาะ เห็นไหม สามอันอุ้ยนี่ เอาขึ้นโดดออกโอ้ โอ้มาถ่ายด้วย เห็นไหม เห็นไหม อันนี้เนาะ เดี๋ยวล้างกัน นี่น้อง ล้างให้ใสเลยนะ โอ้ผ่านอยู่พี่น้องเอ้ย น้องน้อยๆก็ได้ เงี้ยหล่อนพอดีนะ ขอทาย ที่เบิ่งอีกนึงครับอันนึงพี่น้อง มันเด้อ คือโอ้ย ห่างพอดีโอ้ อันห่างคือจังเลยพี่น้องมึง อันห่างจังเลย อีปูตัวใหญ่เลยโอ้ยตัวนี้ขาวแห้ง โอ้ยคำบ่ห่างสิหลุ่นนะพี่น้องเนาะ อู้คักเลยตัวนี้ เขาทายพี่น้อง เดี๋ยวไปร่วมหยอดเข้าไปร่วมหยอด พี่น้อง สามปันบ่ธรรมดา กุ้งตัวงามอีหลีเนาะ โอ้จักมือเห็นมาใส่กลางคืนนี่เว้ย นี่เห็นเนาะ นี่ว่าเงี้ยมันบ่หล่อนเนาะผมเลยมาใส่ ทิมทิมไว้ถืออีหลี นี่ พอผมไอ้ผสมเงี้ย ไว้แล้วผมจะไปใส่ให้น้องผมนะ ไปใส่ข้างคืนผมอยาก ผมอยากได้ปลานำ เพราะไอ้ผมกับไอ้ เงินก็อยากได้นะ แต่อยากได้ไอ้ปลามาให้หมานำนะนี่ ผ่านผ่านฝากติดตามมาด้วยครับเด้อ